อสูรพลิกฟ้าเล่มที่หกสิบสามบทที่สองพันแปดสิบเอ็ดสถาปนาโอรสเทพต้น เบื้องหน้าตำหนักเทพจือเมิ่งแสงมายาฝันว่ายเวียนวนข่ายปราณนับหมื่นถูกเปิดใช้งานพร้อมกัน แสงสีสุดขนานับหลอมรวมกันกลางเวหาถักทออาณาเขตอันไพศาลให้กลายเป็นดินแดนห้วงฝัน เก้าเจ้าตำหนักห้วง ฝันประจำนครเทวะจือเมิ่งและห้าสิบสี่เจ้าเมืองล้วนแต่มากันพร้อมหน้าคนจากดินแดนและขุมกำลังใต้อาณัติถึงกับรีบเดินทางมาล่วงหน้าก่อนเวลา นัดหมายด้วยซ้ำ ขุมกำลังหลักของนครเทวะจือเมิ่งล้วนมารวมตัวกันที่นี่จนเกือบครบบรรยากาศรอบด้านหนักอึ้งชวนอึดอัดโดยเฉพาะบรรดาแขกเรือจากดินแดนใต้อาณัติที่ได้รับเชิญต่างหวาดผวาจนไม่กล้าปริปากคุยกันด้วยซ้ำพิธีแต่งตั้งโอรสเทพพิธีที่นครเทวะจือเมิ่งได้แต่เฝ้าตั้งตารอมานับหมื่นปีอย่างไร้ความหวังหากกลับได้จัดถึงสามครั้งในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา ครั้งแรกคือพิธีแต่งตั้งเมิ่งเจี้ยนยวนขึ้นเป็นโอรสเทพเวลานั้นทั่วนครเทวะต่างสั่นสะเทือนมีการส่งเทียบเชิญออกไปทั่วล่า ความสำคัญของพิธีรวมถึงอารมณ์ตื้นตันสุดขีดขององค์เทพอู่เมิ่งได้ฝากความประทับใจลึกล้ำ ไว้ให้แก่ผู้ร่วมพิธีทุกคน ครั้งที่สองคือพิธีแต่งตั้งเมิ่งเจี้ยนซีขึ้นเป็นโอรสเทพในอีกห้าปีต่อมาหากเวลานั้นองค์เทพอู่เมิ่งคล้ายยังไม่อาจทำใจรับความเจ็บปวดจากการ สูญเสียบุตรชายได้ทำให้งานพิธีแต่งตั้งนี้เล็กกว่ากันมากทั้งยังไม่ได้มีการส่งเทียบเชิญออกไปด้วยซ้ำวันนี้ถือเป็นครั้งที่สามผู้ได้รับแต่งตั้งคือเมิ่งเจี้ยนยวนที่กลับมาอย่างปลอดภัยพิธีครั้งนี้ไม่ว่ามองตรงไหนก็ล้วนเต็มไปด้วยบรรยากาศประหลาดสุดบรรยาย มีสายตาหลายคู่จับจ้องไปทางโอรสเทพอย่างเมิ่งเจี้ยนซีหากมันกลับยังคงสงบนิ่งคล้ายไม่รู้สึกรู้สา เมิ่งเจี้ยนยวนกลับมาได้เจ็ดวันแล้วหากเจ้า ตัวกลับเอาแต่คลุกอยู่ในตำหนักโอรสเทพของตนแทบไม่เคยมีใครเจอหน้าด้วยซ้ำขนาดเจ้าตำหนักห้วงฝันทั้งเก้ายังไม่รู้เลยว่าเมิ่งเจี้ยนยวนเวลานี้มีหน้าตา อย่างไร ยามนี้เองประตูตำหนักพลันเปิดออกเมิ่งคงฉานก้าวออกมาอย่างแช่มช้าพร้อมราชินีเทพเมิ่งเสวียนเจวี่ในอาภรณ์หรูหราข้างกาย ทุกคนพากันเงียบเสียงก่อนโค้งกายคารวะน้อมรับองค์เทพและองค์ราชินีเทพ เมิ่งคงฉานพยักหน้ารับก่อนกวาดตามองฝูงชนขณะถามขึ้นยวนเอ๋ยยังไม่มาอีกหรือ ผู้ดูแลพิธีก้าวออกมาโค้งคารวะทูลองค์เทพ โอรส เทพยวนยังไม่มา สมควรกำลังเตรียมตัวอยู่ขอรับ เมิ่งคงฉานหันไปมองก่อนประกาศยังไม่ถึงเวลาเริ่มพิธีทุกท่านเชิญนั่งก่อน ทุกคนโดยรอบขานรับก่อนพากันนั่งประจำที่ห้วงพื้นที่ ไพศาลแฝงไว้ด้วยกระแสลมปราณบางเบาดุจ คลื่นใต้น้ำทุกคนล้วนต่างอยากทราบจุดประสงค์เบื้องหลังที่องค์เทพจือเมิ่งจัดพิธีแต่งตั้งครั้งนี้ขึ้นและพิธีนี้จะส่งผลอย่างไรต่อโครงสร้างอำนาจของ นครเทวจือเมิ่งในอนาคต เมิ่งคงฉานกวาดตามองดูฝูงชนพลางอ้าปากเตรียมกล่าวคำก่อนเสียงประกาศกึกก้องจะดังขึ้นมาแต่ไกลโอรสเทพเซินหลัวเตี้ยนจิ๋วจือมาเยือน นามของเตี้ยนจิ๋วจือ ทำให้ทุกคนพากันหันมองอย่างตะลึงกระทั่งเมิ่งคงฉานยังต้องมุ่นคิ้วลงเล็กน้อย ไม่นานนักเงาร่างบุรุษผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากไกลลิบ ตามติดด้วยเสียงทักทายอย่างอบอุ่นหากเปี่ยมล้นบารมีเตี้ยนจิ๋วจือจากนครเทวะเซินหลัวขอแสดงความยินดีต่อนครเทวะจือเมิ่งที่ได้ โอรสเทพเพิ่มอีกคนหวังว่าองค์เทพอู่เมิ่งองค์ราชินีเทพและผู้อาวุโสจือเมิ่งทั้งหลายจะไม่ถือสาที่ข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญ เมิ่งเจี้ยนซีรีบลุกขึ้นก่อนหัวเราะร่าฮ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 ่า โอรสเทพเซินหลัวอุตส่าห์มาทั้งทีย่อมถือเป็นเกียรติอย่างสูงต่อนครเทวะจือเมิ่งและน้องยวนข้าแล้วไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องถือสาอันใด จากนั้นมันจึงเปลี่ยนสรรพนามขณะเอ่ยปาก พี่ใหญ่เตี้ยนเชิญนั่งก่อน เตี้ยนจิ๋วจือพยักหน้าให้เมิ่งเจี้ยนซีก่อนก้าวเท้าออก คาราวะพร้อมยื่นของขวัญให้อย่างนอบน้อมนี่คือของขวัญต่ำต้อยเพื่อแสดงความยินดีที่ องค์เทพอู่เมิ่งได้ผู้เป็นที่รักกลับมาและยังแสดงความยินดีที่นครเทวะจือเมิ่งจะได้โอรสเทพเพิ่มอีกคนด้วยเรื่องมงคลสองชั้นซ้อนนี้ทำให้เทพบิดรของข้ายินดียิ่งเช่นกัน เมิ่งคงฉานทำท่าให้ผู้ดูแลพิธีรับของขวัญไว้ขณะยิ้มรับหลานรักช่างเอาใจใส่ยิ่งพิธีแต่งตั้งนี้จัดขึ้นอย่างรีบร้อนทางเราจึงไม่ได้มีการส่งเทียบเชิญออกไปเจ้ายังสละเวลามาร่วมงานด้วยตัวเองได้อีกหรือ เตี้ยนจิ๋วจือตอบอย่างไม่อ้อมค้อมตอบตามตรงข้าพอดีเดินทางไปหา น้องหญิงฉายหลี่ที่นครเทวะเจ๋อเทียนแต่เมื่อไปถึงกลับค่อยทราบว่านางกำลังกักตนอยู่จนไม่อาจพบหน้าได้ ประจวบเหมาะกับนครเทวะจือเมิ่งมีพิธีมหามงคลข้าจึงเดินทางมาที่นี่ตามเจตนาของเทพบิดร ฮ่าฮ่าฮ่าเมิ่งคงฉานหัวเราะร่าหักเสียงหัวเราะกลับแฝงความในลึกล้ำเอาไว้หลานชายเจ้านี่ยังทุ่มเทให้รักไม่มีเปลี่ยนข้าซาบซึ้งใจนักเร็วเข้า รีบนำทางโอรสเทพเซินหลัวไปที่นั่งก่อน เพิ่งกล่าวจบสีหน้าของเมิ่งคงฉานก็พลันแข็งค้างสองตาเบิกกว้างด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ ซุ้มเสียงเย็นชาดุจนางเซียนจากแดนเหมัน อันไกลโพ้นสะท้อนเข้าสู่สองหูทุกผู้ทุกคนฮั่วชิงหญิงจากนครเทวะเจ๋อเทียนขอแสดงความยินดีที่ นครเทวะจือเมิ่งได้โอรสเทพเพิ่มขึ้นอีกคน ด้วยเสียงอันเยียบเย็นชัดแจ้งนี้ทำให้ทุกคนพากันตะลึงคล้ายถูกอัศนีสวรรค์ฟาดผ่าสายตาทุกคู่พลาจากเตี้ยนจิ๋วจือหันมองไปทางต้นเสียงด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อแบบเดียวกับเมิ่งคงฉาน ร่างของสตรีในชุดดำเหินกายลงมาจากฟ้าเส้นผมยาวดำสนิทปลิวไสวดุจผ้าไหมดวงหน้าเย็นชางามงดดั่งภาพวาด สองตาแฝงด้วยประกายกระบี่คมกล้ามิใช่ใครอื่นนอกจากฮั่วชิงหญิงเซียนกระบี่เจ๋อเทียนในตำนานที่ทั่วล่าต่างรู้จัก แม้เซียนกระบี่จะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกมัน ผู้คนรอบด้านกลับยังคล้ายไม่อาจทำใจเชื่อได้ลงเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเซียนกระบี่ล้วนแต่ เร้นกายคล้ายเป็นเพียงตำนานเล่าขานแทบไม่เคยปรากฏตัวนอกนครเทวะเจ๋อเทียนทั้งยังไม่เคยเข้าร่วมงานพิธีใดมาก่อน แต่วันนี้นางกลับมาโดยไม่ได้รับเชิญ นิ้วมือเมิ่งคงฉานบีบแน่นก่อนคลายออกโดยไม่รู้ตัวคนสูญเสียความเยือกเย็นไปชั่วครู่ขณะก้าวเท้าออกพร้อมเอ่ยปาก เซียนกระบี่เจ๋อเทียนถึงกับให้เกียรติมาร่วมงานพิธีในวันนี้ย่อมต้องโดดเด่นเจิดจรัสเป็นแน่ในอนาคตข้าจะเดินทางไปแสดงความขอบคุณต่อนครเทวะเจ๋อเทียนด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฮั่วชิงหญิงตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาที่เมิ่งคงฉานคุ้นเคย ข้า มาเพื่อเฝ้าดูเท่านั้นหาได้มีเจตนาอื่นไม่ทั้งยังไม่ได้นำของขวัญใดมาองค์เทพอู่เมิ่งไม่จำเป็นต้องใส่ใจ กล่าวจบร่างของนางก็ขยับวูบไหวขึ้นไปปรากฏบนฟากฟ้าสูงพร้อมแผ่รังสีเย็นชากีดกันสรรพสิ่งออกมา เมิ่งคงฉานทราบดีว่าฮั่วชิงหญิงมาทำไมมันเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจฮั่วชิงหญิงดีที่สุดในใต้หล้าทั้งยังทราบว่าแม้นางเฉยเมยต่อทุกสิ่งหากใส่ใจและประคบประหงมฮั่วฉายหลี่เป็นพิเศษ ในเมื่อหยุนเช่อกับฮั่วฉายหลี่สาบานว่าจะใช้ชีวิตเคียงคู่กันแล้วฮั่วชิงหญิงที่กลัวว่าบุรุษของฮั่วฉายหลี่จะถูกข่มเหงรักบ้านช่องเผื่อแผ่ถึงนกกานางจึงเดินทางมาร่วมพิธีด้วย เมิ่งเสวียนเจวี่แอบลอบชำเลืองมองฮั่วชิงหญิงพร้อมขบฟันแน่น เตี้ยนจิ๋วจือเหินกายขึ้นสู่ฟ้าหากก่อนจะทันเข้าใกล้มันก็ถูกปราณกระบี่ไร้สภาพขวางทางไว้มันเข้าใจ สถานการณ์ก่อนรีบก้มศีรษะให้ฮั่วชิงหญิงแต่ไกลจากนั้นค่อยทิ้งตัวกลับสู่ที่นั่งโดยไม่ได้แสดงท่าทีผิดหวังอันใดออกมา เตี้ยนจิ๋วจือมาก็เรื่องหนึ่งหากการมาของฮั่วชิงหญิง ยิ่งทำให้พิธีแต่งตั้งที่ผิดปกติเป็นทุนเดิมนี้ยิ่งประหลาดเข้าไปใหญ่ เจ้าตำหนักห้วงฝันต่างมองหน้ากันไปมาอย่างสับสนเมื่อได้ฤกษ์ยามในที่สุดตัวเอกของพิธีนี้ก็มาถึง สายตาทุกคู่ล้วนจับจ้องไปยังชายหนุ่มในเสื้อคลุมสีเงินยวงที่กำลังเดินมาทางพวก มันอย่างแช่มช้า การกลับมาของเมิ่งเจี้ยนยวนย่อมเป็นหัวข้อที่มีการพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้เล่ากันว่ามันร่อนเร่พเนจรตามลำพังมาตลอด และไม่เคยหวนกลับมาเป็นเวลายาวนานเนื่องจากสูญเสียความทรงจำทั้งหมดในอดีตไปถึงขั้นมีข่าวลือว่าตอนพบหน้ากันเมิ่งคงฉานสะเทือน ใจเสียจนหลั่งน้ำตาแห่งองค์เทพออกมา ทุกคนต่างนึกว่าชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตอยู่นอกนครเทวะด้วยตัวคนเดียวไร้ความทรงจำเกี่ยวกับนครเทวะย่อมต้องเคยรู้สึกว่า นครเทวะเป็นดินแดนสูงส่งเกินเอื้อมถึงการถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นโอรสเทพอย่างกระทันหันสมควรทำให้มันยินดีระคนแตกตื่นเป็นล้นพ้นแน่ เมิ่งเจี้ยนยวนเพิ่งกลับมาถึงก็ต้องพบ เจอ สถานการณ์เช่นนี้ต้องเผชิญหน้ากับฝูงชนที่สมควรเปรียบได้กับทวยเทพในความเข้าใจของมันชายหนุ่มสมควรประหม่ากังวลสับสนจนทำอะไรไม่ถูก ทว่าชายหนุ่มที่พวกมันเห็นกลับสุขุมสงบนิ่งฝีเท้าก้าวเดินอย่างไม่รีบร้อนสองตาปราศจากความประหม่ากังวลหรือกดดัน หากกลับแฝงไว้ด้วยความเกียจคร้านบางเบาคล้ายเพิ่งตื่นจากห้วงนิทราอันยาวนาน นอกเหนือจากการวางตัวแล้วเมิ่งเจี้ยนยวนยังสูงโปร่งหล่อเหลา เครื่องหน้าคมเข้มดุจรูปสลักหยกมองแค่ปราดเดียวรูปร่างหน้าตาของมันก็เหนือกว่าทายาทคนใดของเมิ่งคงฉานอย่างทาบไม่ติดแล้วเหนือกว่าเมิ่งเจี้ยนซีด้วยซ้ำชายหนุ่มเดินมาหยุดตรงหน้าเมิ่งคงฉานพลางกวาดสายตามองใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยรอบตัวรัศมีพลังระดับเจ้าเทวะขั้นสามทำให้ทุกคนพากันบังเกิดความคิดดูแคลนขึ้นมา อ้อ เตี้ยนจิ๋วจือตาลุกวาวด้วยความสนใจขณะพึมพำกับตัวเองมิน่าเล่าองค์เทพอู่เมิ่งถึงได้กระตือรือร้นนักเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลย วาจานี้ลอยเข้าหูเมิ่งเจี้ยนซีจนมันต้องกำหมัดแน่นเล็กน้อยก่อนปั้นรอยยิ้มออกมาแม้น้องยวนจะถูกวางอุบายลอบ ทำร้าย จนต้องร่อนเร่พเนจรอยู่ร้อยปีหากสายเลือดและดวงวิญญาณก็ยังเป็นคนนครเทวะจือเมิ่งอยู่ดีไม่เพียงแค่เทพบิดรข้าเองก็ยังรักและต้อนรับเขาในฐานะ น้อง ชายด้วยเช่นกัน เตี้ยนจิ๋วจือเพียงยิ้มรับโดยไม่ตอบคำพ่อหนุ่มนี่ค่อนข้างต่างจากที่คิดไว้ รอบตำหนักเทพจือเมิ่งเต็มไปด้วยเสียง กระซิบกระซาบ ทั้งรูปร่างหน้าตาและการวางตัวเกินคาดก็จริงแต่น่าเสียดายที่ระดับวรยุทธ์ต่ำเกินไปปราศจากรากฐานหรือคนหนุนหลังกลับต้องถูกผลักไสออกมาหน้าฉากเร็วปานนี้น่าเสียดายเหลือเกิน หยุนเช่อโค้งกายคารวะเมิ่งคงฉานกับเมิ่งเสวียนเจวี่ผู้เยาว์หยุนเช่อคารวะองค์เทพอู่เมิ่งและองค์ราชินีเทพข้ามาสายไปเล็กน้อยเพราะความอ่อนเพลียขอโปรดอภัยด้วย ไม่สายมาได้ทันเวลาพอดีเมิ่งคงฉานตอบอย่างอ่อนโยน หากวาจาของหยุนเช่อกลับทำให้หัวใจของผู้คนรอบด้านปั่นป่วน เมิ่งเสวียนเจวิขมวดคิ้วกล่าวหยุนเช่อ องค์เทพอู่เมิ่งในเมื่อเจ้าคือเมิ่งเจี้ยนยวน โอรสองค์เทพทั้งยังหวนคืนสู่ นครเทวะจือเมิ่งแล้วไฉนเจ้าถึงยังเรียก ตัวเองด้วยชื่อเก่าไฉนถึงยัง เรียกบิดาตัวเองด้วยสมญาเทวะ หยุนเช่อเงยหน้าขึ้นตอบเสียงเรียบ เมิ่งเจี้ยนยวนคือตัวตนที่องค์เทพอู่เมิ่งบอกข้าแต่ตัวข้าไร้ความทรงจำในวัยเด็ก ดังนั้นหัวใจและดวงจิตจึงไม่อาจยอมรับฐานะนี้ได้อย่างเต็มอก นามหยุนเช่อเป็นท่านอาจารย์ตั้งให้กับข้าชีวิตข้าเป็นท่านอาจารย์ช่วยไว้นามที่มาจากความว่างเปล่าตัวตนที่ไม่หลงเหลือในความทรงจำจะเทียบเปรียบพระคุณที่ท่านอาจารย์ช่วยชีวิตข้าไว้ได้อย่างไร ดังนั้นจนกว่าจะฟื้นความทรงจำกลับมาข้าก็จะขอใช้เพียงนามหยุนเช่อเท่านั้น เหลวไหลสิ้นดี เมิ่งเสวียนเจวี่ตวาดเสียงแหลมฝูงชนส่งเสียงฮือฮาขึ้นมาคำพูดของเมิ่งเจี้ยนยวนสามารถกล่าวได้ว่าโง่เขลาหน้าหัวเราะเหมือนเด็กน้อยหรือหากพินิจอย่างจริงจังแล้วนี่ถือเป็นการลบหลู่นครเทวะจือเมิ่งอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่เพิ่งเสวียนเจวี่จะทันได้ตำหนิ เมิ่งคงฉานกลับเปล่งเสียงหัวเราะออกมาฮ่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 าพูดได้ดีไม่หลงลืมน้ำใจเพียงเพราะผลประโยชน์ไม่ลืมเลือนบุญคุณเพียงเพราะอำนาจ สมเป็นลูกชายข้าเมิ่งคงฉานโดยแท้ทายาทข้าทั้งหลายในนครเทวะจือเมิ่งสมควรยึดถือคุณธรรมเช่นนี้เป็นเยี่ยงอย่าง วาจานี้ทำให้เมิ่งเสวียนเจวีต้องกลืนประโยคที่พูดจบเมื่อกี้กลับเข้าไปใหม่พอดีใบหน้ากลับกลายเป็นบูดเบี้ยว อัปลักษณ์ เมิ่งคงฉานกล่าวต่อคล้ายไม่สังเกตเห็นยวนเอ๋อถ้าลูกเลือกละทิ้งความเมตตาที่ท่านอาจารย์มอบให้เพียงเพราะตัวตนในฐานะทายาทองค์เทพ พ่อก็คงผิดหวังอย่างที่สุดแล้วเพราะหากเป็นเช่นนั้นลูกจะต่างอะไรจากพวกหลงลืมคุณธรรม มุ่ง เน้นผลประโยชน์ชีวิตเอาแต่คอยวางอุบายต่ำช้าในเงามืดกัน บรรดาคนที่คิดเอ่ยปากเมื่อครู่ล้วนต่างพากันใบหน้าแดงก่ำเหงื่อเย็นเยียบผุดขึ้นเต็มหน้าผาก แบบแบบนี้ก็ได้ เมิ่งเจี้ยนซีผุดลุกขึ้นกล่าวด้วยรอยยิ้มแม้น้องยวนของข้าจะพเนจรมาร่วมศตวรรษหากกลับยังคงยึดมั่นคุณธรรมประจำใจ ทั้งน่าชื่นชมและชวนอุ่นใจนักคำพูดของเทพบิดรอย่างลึกล้ำไพศาลดุจห้วงสมุทรสะท้อนภาพลักษณ์ของนครเทวะจือเมิ่งเราออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันหันมาทางหยุนเช่อน้องยวนเสด็จแม่เป็นคนเข้มงวดเสมอโดยเฉพาะเวลามีเรื่อง เกียรติยศของนครเทวะจือเมิ่งมาเกี่ยวข้องขออย่าได้ติดใจจนทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างเจ้ากับเสด็จแม่เลย วาจาเพียงไม่กี่ประโยคกลับแฝงกับดักเอาไว้ถึงสี่ห้าอย่างหยุนเช่อพยักหน้ารับเล็กน้อยพลางตอบเสียงเรียบโอรสเทพซีโปรดวางใจข้าไม่คิดติดใจอันใดแม้แต่น้อย อืมเมิ่งคงฉานพยักหน้ายวนเอ๋อพ่อจะหาทางฟื้นความทรงจำของลูกกลับมาให้ได้จนกว่าจะถึงตอนนั้นพ่อจะยอมให้ลูกใช้ชื่อ หยุนเช่อไปก่อนถือเป็นการชื่นชมคุณธรรมและความภักดีของลูกและเพื่อเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยชีวิตลูกไว้เรื่องนี้ไม่มีผู้ใดคัดค้านทั้งสิ้น เห็นได้ชัดว่าเมิ่งคงฉานยอมลงให้แก่หยุนเช่อต่อหน้าทานกำนันอย่างเต็มที่ทั้งยัง แสดงความรักใคร่เอ็นดูในตัวเมิ่งเจี้ยนยวนออกมาถึงขีดสุด ท่าทีที่เมิ่งคงฉานไม่เคยแสดงต่อผู้ใดมาก่อนนี้ย่อมทำให้ความรู้สึกในใจทุกคนบังเกิดความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ใกล้ถึงเวลาแล้วเมิ่งคงฉานก้าวเท้าออกยวนเอ๋อมายืนข้างพ่อ แววตาเปี่ยมล้นด้วยบารมีเทวะกวาดผ่านฝูงชนซุ้มเสียงแฝงพลังเทวดัง กังวานไปทั่วนครเทวะจือเมิ่งเมิ่งเจี้ยนยวนลูกข้าคือโอรส เทพคนแรกของนครเทวะจือเมิ่งในรัชสมัยนี้แต่กลับต้องประสบเคราะห์กรรมตั้งแต่ยังเด็กร่อนเร่พเนจรอยู่ ร้อยปีก่อนกลับมาได้อย่างปลอดภัยเป็นความผิดข้าเองและยังเป็นความสูญเสียของนครเทวะ ในวันนี้ข้าจะมอบตำแหน่งโอรสเทพให้เจี้ยนยวนลูกข้าอีกครั้งเพื่อฉลองการกลับมาและมอบชีวิตใหม่ให้แก่เขา มันหันไปมองเมิ่งเจี้ยนซีเจี้ยนซีหลังจบพิธีในวันนี้ยวนเอ๋อจะเป็นโอรสเทพร่วมกับเจ้าพวกเจ้า สองพี่น้องต้องร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมกันแบกรับอนาคตของนครเทวะจือเมิ่งไว้ เมิ่งเจี้ยนซีรีบลุกขึ้นตอบรับอย่างจริงจังน้อมรับบัญชาเทพบิดรข้าจะร่วมแรงร่วมใจกับน้องยวนช่วยแบ่งเบาภาระเทพบิดรร่วมกันนำเกียรติยศมาสู่นครเทวะจือเมิ่ง ดีมากเมิ่งคงฉานพยักหน้าณบัดนี้พิธีแต่งตั้งลูกข้าเมิ่งเจี้ยนยวน ช้าก่อนขอองค์เทพทรงโปรดให้กระหม่อมได้กล่าวอะไรเสียหน่อย เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นขัดคอองค์เทพอู่เมิ่งไว้ ผู้กล่าวผุดลุกขึ้นยืนเป็นเจ้าตำหนักห้วงฝันที่เจ็ดเมิ่งเสวียนจีลุงของเมิ่งเจี้ยนซี